นื่อยก็ไม่ได้พักเนาะ คนเข้ามาจากนู้นมาจากกรุงเทพมาจากต่างประเทศ มาจากไหนบ้างล่ะ มาจากภาคใต้ภาคเหนือมาจาก หลายๆพื้นที่มา เขาเดินทางมามันยิ่งไกลเนาะ เรานั่งอยู่กับวัดเนี่ย ยกเว้นว่าหลับเด้อเวลาไม่มีคนมาแล้วก็เข้าไปนอนบางทีก็ต้องใช้ยาแก้แพ้ ทุกวันนี้ใช้ยาละ กินเพื่อให้มันหลับลึกๆถ้าหลับลึกแล้วมัน มีกำลังขึ้นมาเวลา อาทิตย์หนึ่งหรือสองอาทิตย์นี่ครูบาจะกินยาแก้แพ้อยู่ประมาณสองวัน ทุกวันนี้นะเพื่อให้มันหลับลึกๆให้มันหายเหนื่อยให้กายมันหายเหนื่อย เพื่อเซฟกำลังไว้ต่อสู้แต่ละวันแต่ละวันเนี่ยรับความรู้สึก รับอารมณ์คนเนี่ยไม่ใช่เรื่องธรรมดาเด้ คนไหนเข้ามาก็โอ้ย ทำมาหากินลำบากไม่มีเงินให้ลูกไปโรงเรียนไม่มีข้าวจะกินอย่างเงี้ย พ่อแม่อย่างนั้นอย่างนี้เอาแล้วชีวิตสังคมข้างนอกหอบแต่เรื่องพวกนี้มาเล่าให้เราฟังแต่ละวัน หน่วยงานนี้ไม่มีงบประมาณหลังคารั่วห้องน้ำไม่มีอย่างเงี้ย อะไรล่ะ นี่เห็นไหมมันหอบแต่ทุกข์เข้ามาต้องนั่งรับฟังความรู้สึกความทุกข์ของคน มีก็ช่วยไปไม่มีก็ไม่ได้ช่วย ช่วยไปตามกำลังเราอย่างเงี้ย ไม่มีนะน้อยนักน้อยหนามีเมื่อวานนี่บ่มีคนเอาเงินมาถวายห้าพัน มาจากอำเภอบุญทลิก เมื่อวันนี้ก็มีแม่ชีเอาไปให้หมื่นหนึ่ง แต่ส่วนมากก็จะมีคนข้างนอก แม่ชีเราก็ได้เรื่อยเราคนละยี่สิบคนละร้อยคนละพันคนละ เออเมื่อก่อนนี่เนาะครูบาฉันข้าวอยู่ข้างใน ก็อยากใส่ย่ามให้ เรื่อย เออ แต่หลักๆเลยคือคนที่เขาอยู่ข้างนอกส่วนมากนะ ที่เขาโอนปัจจัยมาให้นะ ส่วนมากคนที่อยู่ข้างนอกคนละห้าบาทสิบบาทคนละร้อยสองร้อยคนละพันคนละหมื่นคนละสองหมื่นก็มีคนละห้าหมื่นก็มีบางทีครูบาก็ไม่รู้ว่าใครก็ไปกดดูก็เห็นชื่ออยู่ อ่าก็เงินส่วนนี้แหละมาหมุนใช้ในระบบ วันนี้ก็มีเณรมา เออ มีเณรมาจากขอนแก่นเพิ่งบวชได้ บวชวันที่สี่ว่าก็ขอย้ายมาอยู่นี่เลยเราก็ต้องทำกุฏิขึ้นให้เณรอีกเพราะเณรอยู่กับครูบาเนี่ยมันสิบเอ็ดสามรูปแล้ว สิบสองรูปรอบวชอีกรูปหนึ่งก็จะเป็นสิบสามรูปแล้ว ไม่ทำก็ไม่ได้เนาะมันแออัดเนาะ เออ เพิ่งได้สองหมื่นเอง อีเปี้ยวโอนมาให้สองหมื่นตั้งรถให้ตั้งรถ โทรโทรไปบอกอีเปี้ยวว่ากูจะทำกุฏิให้เณรมึงจะช่วยกูเท่าไหร่ มันให้มาสองหมื่น ก็ยังรอความช่วยเหลือจากญาติธรรมอยู่ถ้าใครได้ยินได้ฟัง เออให้โอกาสเขา เออให้โอกาสเปิดหรือยังนี่ เฮ้ บอกบ้านบ้านเปิด <laughs> อุตส่าห์พูดขนาดนี้เนาะ เออ เออเพิ่งได้เงินสองหมื่นนะเราจะทำกุฏิให้เณรหลังหนึ่งเนี่ย เพราะเณรมันแออัดกันแล้วถ้าคิดค่าเฉลี่ยนะ ค่าเฉลี่ยนะเณรมันกินวันหนึ่งไม่ใช่น้อยๆนะ ขนม น้ำอัดลม เออบางทีมันก็ซื้อสมุดซื้อดินสอซื้ออะไรพวกนี้ต้องส่งมันเรียนอีก ค่าเฉลี่ยสองร้อยต่อหัวเนี่ยคิดคิดค่าเฉลี่ยนะต่อหัว เพราะว่าเด็กมันจะกินเยอะกว่าผู้ใหญ่กินจับกินแจบกินนู่นกินนี่เวลาไปข้างนอกต้องพามันเข้าเซบอกเซเว่นอีก บางทีก็ต้องซื้อของเล่นให้มันอีกนะบางทีนะ สมสมมติว่าสองร้อยต่อหัวเนี่ยเนาะ สิบสามคนเท่าไหร่วันละสองพันหก ค่าเฉลี่ยนะ มันมีเด็กจะจบป หกอีกบ้านเนี่ยก็ต้องให้มันเรียนระดับ มัธยมต้นอีก นี่ก็ต้องส่งมันเรียนอีกจนกว่าจะจบขั้นพื้นฐานมสาม ไม่ใช่น้อยๆนะแต่ละวันเนี่ย แล้วเราจะทำกุฏิให้มันเพิ่งได้มีเงินอยู่สองหมื่นเนี่ยเอา ใครจะร่วมกับเรา เพื่อสร้าง หน่อเนื้อมันได้มั่งไม่ได้มั่งบางทีมันก็สึกไป เออ เผื่อมันเป็นเนื้อนาบุญในอนาคตต่อไปเนี่ย มันไม่แน่หรอกเราจะไปตีความว่าบวชตั้งแต่เด็ก โตขึ้นมามันอยากลองอย่างนั้นอย่างนี้เหมือนทิดแย้มอย่างนั้นก็ไม่ใช่หรอกไม่ใช่ทุกคน เหมือนทิดอะไรอีกอ่ะทิดที่สึกไปที่เป็นเจ้าคุณแล้วสึกไปเนี่ยบางทีมันอาจจะไม่ใช่ก็ได้ ร้อยคนก็อาจจะมีอยู่ อ่าด้วยความสงสัยนะบางทีก็ต้องยอมลงทุนนะ ถามว่าครูบารู้ไหมว่าเณรที่อยู่ด้วยสิบกว่ารูปมันจะอยู่กับครูบาได้ตลอดมันก็หมุนเวียนเปลี่ยนธาตุเหมือนพวกเราเนี่ย บางคนก็น่าจะได้บางคนก็ไม่ได้ก็ปล่อยเขาขอให้เราตอนที่อยู่ด้วยกันเนี่ยพ่อแม่เข้ามาฝากไว้แล้วเนาะ บางคนเอามาจากร้อยเอ็ดมาจากชัยภูมิ มาจากกรุงเทพมาจากหนองบัวลำพูอย่างเงี้ย มาจากสระบุรีอย่างเงี้ยพ่อแม่เขามาทิ้งไว้เอามาฝากก็เอามาทิ้งนั่นแหละบางคนไม่มาดูเลย เอามาทิ้งไว้แล้วก็ดีเหมือนกันไม่ต้องมายุ่ง เออ เป็นปีแล้วยังยังไม่เห็นมาหาลูกสักทีมีอยู่ เที่ยวหนึ่งมันมาจากร้อยเอ็ด พ่อมันกินเหล้า เนียนโฟกัสนะนะ มีเงินก็ไปซื้อเหล้ากินมามาหาเราที่กุฏิยังมาขอเงินเราไปกินเหล้าอีกมันชั่วขนาดไหนนะความคิดมันนะ เร็วขนาดไหนนะความคิดมันนะ ทั้งที่เราเลี้ยงลูกให้มันนะ มันยังมาขอเงินเราไปซื้อเหล้ากินอีกต่างหากกันนะ คิดดูสิ ความคิดของคนน่ะนะมันจะ ปิดประตูนรกให้ตัวเองได้ยังไงล่ะ ลูกก็เอามาเลี้ยงให้ขนาดนี้แล้วมันยังมาขอเงินกูไปกินเหล้าอีกอย่างเงี้ย มันคิดได้ยังไงมันเอาสมองส่วนไหนคิดนะมาขอเงินพระไปซื้อเหล้า เอาลูกมาฝากเราไว้อีกอย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะคนมันมีแต่ทุกข์ มันมีแต่ทุกข์บีบคั้นมันน่ะ มีแต่ขอบัตรเนี่ยเราก็ขอเหมือนกันแหละตอนนี้แต่ขอมาสร้างประโยชน์ เพื่อให้คนที่เขาไม่มีโอกาส เออหรือโอกาสน้อย เปิดโอกาสให้ทำต่อไปพื้นที่ไม่มีสร้างนะไม่ได้ทำนะจะบอกให้นะ ต่อไปแล้วพื้นที่มันเต็มเนี่ยเอ้ยให้อยากเฮ็ดกับบ่ได้เฮ็ดเด้อบัดสิบอกให้ ให้เฮ็ดแน่เฮ็ดแน่เขาก็บ่ให้เฮ็ดได้หังเทื่อบัดนี้ <laughs> เนาะ แม่นบ่ซั่น เมื่อมีโอกาสแล้วให้ทำทำมากทำน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตอนนี้ขาดอยู่แสนสาม เพิ่งได้กับคุณเปี้ยวมาสองหมื่น กุฏินั้น ตั้งงบไว้แสนห้าเพื่อจะทำกุฏิให้เณรได้อยู่ประมาณสักสองคน อ่า ทำมากทำน้อยนั่นอีกเรื่องหนึ่ง เออต่อไปแล้วคุยเรื่องภาวนาบัด คุยเรื่องภาวนาใครจะทำอะไร เออเปิดโอกาสให้ทำแล้วก็รีบทำซะ เออ ถ้าไม่มีโอกาสแล้วมันจะไม่ได้ทำไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าเออผัดวันประกันพรุ่งไป วันนั้นค่อยทำวันนี้ค่อยทำมีโอกาสให้รีบทำ ประพฤติปฏิบัติ มันทำเพื่อตัวเองไม่ได้ทำเพื่อคนอื่น ที่จริงแล้วมันทำเพื่อตัวเอง ทำกุฏิมันก็ได้กุฏิ มันก็ได้ทำนั่นแหละไปดูเอา เออทำถนนก็เห็นถนนน่ะเราก็ได้ใช้คนอื่นก็ได้ใช้อย่างเงี้ยเห็นไหม ทำบุญมันก็ได้บุญน่ะ ทำบาปมันก็ได้บาปนี่คือความเป็นจริงทำดีก็ดีเลยทำชั่วก็ชั่วเลย ไม่ต้องให้ใครยกใครยอมันก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนเดิม ไม่ต้องให้ใครไปประกาศชื่อมันก็เป็นบุญเป็นกุศลเหมือนเดิมทำชั่วเหมือนกัน แม้แต่คนไม่เห็นมันก็ชั่ว แม้แต่เขาเขาไม่อ่านประวัติมันก็ชั่วเหมือนเดิม ถ้าทำชั่วนั่นน่ะนั่นแหละคือสัจจะหรือความเป็นจริงอยากได้ดีก็ทำเอา อยากได้ชั่วก็ทำเอา นี่แหละ เราก็ไม่รู้จะพูดอะไรปิดไล่เลยดีกว่ามั้งเก้านาทีแล้ว <laughs> ฮะพูดน้อยๆเนาะ ก็พูดมาหลายวันแล้ว พูดก็พูดแต่เรื่องเดิมๆนี่แหละ เออ ส่วนมากคนเราก็ทำแต่เรื่องเดิมๆพฤติกรรมซ้ำๆอย่างนี้แหละไม่ยอมแก้ไขตัวเอง ฮะ ถ้าเราแก้ไขตัวเองมันก็จะสามารถ เอ่อเห็นความไม่ดีของตัวเอง พยายามแก้ไขตัวเองเข้ามาอยู่วัดอยู่วาก็ ให้มันสมกับเป็นนักปฏิบัติสมกับเป็นคนที่มีศีลมีธรรมเนาะ มาอยู่วัดแล้วต้องให้มันเหนือกว่าคนที่เขาอยู่ข้างนอก ไม่ใช่เข้ามาอยู่วัดแล้วยังยิ่งโลภโมโทสันมากขึ้นกว่าเดิม เออ ไม่ใช่เข้ามาอยู่วัดแล้วยิ่งโมโหโกธาหนักขึ้นกว่าเดิมเห็นแก่ตัวหนักขึ้นกว่าเดิมอย่างนี้ใช้ไม่ได้ อ่าอย่างนี้ใช้ไม่ได้มาอยู่วัดยิ่งสะสมอย่างนี้ใช้ไม่ได้ มาอยู่วัดต้องเอาออก สะสมสติไม่เป็นไรแต่อย่าสะสมกิเลส ทำลายความเห็นแก่ตัว วัดวาไม่ใช่สถานที่แสวงหาผลประโยชน์ เป็นแหล่งสร้างประโยชน์ คิดให้มันเป็นเด้พวกเราเนาะ เออ วัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เป็นสถานที่ แสวงหาประโยชน์ ตนไม่ใช่ แหล่งที่จะมาแสวงหาผลประโยชน์เพราะอยู่ตรงตรงนี้หลวงตาบอกว่าไม่มีผลประโยชน์ หลวงตานั้นสร้างวัดขึ้นมาเพื่อสร้างประโยชน์ เพื่อสร้างประโยชน์ตนเพื่อให้นักภาวนาของเรา ฝึกหัดขัดเกลาตัวเอง เพื่อทำลาย ผลประโยชน์ที่มันมีอยู่ในใจลง ได้เงินมาได้ต้องใช้ให้เป็น สำหรับ คนที่ ไม่ได้บวชไม่ได้ประพฤติปฏิบัติประพฤติพรหมจรรย์บางคนมีครอบครัวอยู่เเที่ยวไปเที่ยวมาเนาะบางที เพราะต้องอาศัยคน ที่ทำงานในวัดในวาส่วนหนึ่งขับเคลื่อนคนขับรถอย่างนี้เนาะ เออคนขับรถแอดมินบางทีเขาก็มีครอบครัวเขาก็อยู่ข้างนอกก็มี อย่างนี้นะนะแต่เราต้องอยู่ให้มันเป็น เมื่อมาถึงหนองน้ำแล้วต้องตักเอาน้ำเด้ ต้องตักเอาน้ำไม่ใช่ไปเฝ้าหนองน้ำอย่างเดียว อย่างคุยกับสังกะรีเมื่อเช้านี้ คุยกับสังกะรี ฮะ บางคนก็ไม่เคยใส่บาตรสักทีเลยสังกะรี อันนี้ไม่ได้ว่านะ เออ มันก็แปลกเหมือนกันเนี่ยเนาะขนาดอยู่วัดเนาะ อันนี้ไม่ได้อยากได้นะที่พูดเนี่ยอยากให้พวกเธอได้ทำ บางคนก็ใส่บาตรทุกวันทุกวันสังกะรีคนขับรถอะไรพวกนี้นะนะ บางคนครูบาสังเกตดูไม่เคยทำบุญไม่เคยใส่บาตรเลย เห็นไหมล่ะมันต่างกันเด้บันเหตุ เหตุต่างกันวิบากหรือผลมันย่อมต่างกันแน่นอน ต้องอยู่ให้มันเป็นเด้อ ครูบาไม่เคยพูดเรื่องนี้เลยนะ ถ้าครูบาไม่พูดพวกเราจะพากันประมาท แม้แต่พระเราเหมือนกัน ก็จะให้พูดนะ พระเราเหมือนกันบางที บางคนก็โอ้เสียสละมาก อ่าเป็นคนที่เสียสละมากพระเรา แต่บางคนเนี่ยโอ้ จะยกตัวอย่างให้ฟังง่ายๆเลยคือมีมีพระอยู่รูปหนึ่งไม่รู้วัดไหน แต่วัดนี้ไม่น่าจะใช่หรอกเพราะวัดนี้หลวงตาท่านก็บอกอยู่แล้ว เกี่ยวกับเรื่องความเสียสละ เขามีเงินในบัญชีอยู่เจ็ดหมื่นว่างั้นนะ <laughs> เออ มีเงินในบัญชีเจ็ดหมื่นแล้วเขาอยากได้โทรศัพท์ พออยากได้โทรศัพท์แล้วไปถอนเงินตัวเองออก อันนี้มันวัดไหนก็ไม่รู้นะเราได้ยินข่าวแว่วๆมามีคนมาเล่าให้ฟัง เออ ไปถอนเงินตัวเองออกเจ็ดหมื่น แล้วโอนไปให้ใครก็ไม่รู้ แล้วไปขอโทรศัพท์พระอีกรูปหนึ่ง กลัวกลัวมีเงินตัวเองในบัญชีกลัวเขารู้ไงเห็นไหมล่ะบางคนเนี่ยมันเห็นแก่ตัวมากเลยนะมาบวช ขนาดมาบวชขนาดนี้แล้วมันยังคิดไม่เป็นอยู่ มันก็แปลกเลยเนาะ แล้วไปขอโทรศัพท์พระอีกรูปหนึ่งเอาแรมแปดด้วยนะได้ข่าวนะ <laughs> จะได้เก็บข้อมูลได้เยอะๆว่าสันว่าสันเด้เออ เราได้ยินคนมาเล่าให้ฟัง ไม่น่าจะใช่วัดนี้หรอกเพราะวัดเราเนี่ยมุ่งเน้นในการปฏิบัติ เพื่อที่จะหลุดจะพ้นไม่ใช่ว่าบวชมาเพื่อสะสมกิเลส สะสมเงินทอง เนาะ เออ เห็นไหมล่ะบางทีเนี่ยกิเลสมันหาทางหลบทางเลี่ยง เออ เอาลัดเอาเปรียบคนอื่นสารพัดละกิเลสคนเนาะไม่ว่าใครก็ตาม ถ้ายังมีกิเลสอยู่มันย่อมย่ำยีหัวใจทำลายหัวใจให้มันขาดออกจากศีลจากธรรม นี่ โอ้แปลกเหมือนกันเด้เนาะคนเราเนาะ แปลกเหมือนกันทำไมมันทำได้มันไม่กลัวผ้าเลยนะกิเลสเนี่ยเนาะ แม้กระทั่งทรงผมหัวโล้นๆมันก็ไม่กลัวเลย ไม่ว่าจะเป็นสีขาวไม่ว่าจะเป็นสีกัดแก่นขนุนหรือสีอะไรก็ตาม มันไม่กลัวบาดเลยนะกิเลสเนี่ย หัวงอกหัวขาวมันไม่กลัวเลยนะถ้าหากขาดสติ เออบางคนก็เห็นแก่ตัวมากเลยแม้แต่มาบวช อยากได้ของคนอื่น แต่ไม่ยอมลงทุนก็มีโดยเฉพาะเรา <laughs> ไม่ยอมลงทุนอะไรเลยอยากได้กุฏิให้เณรอยู่ตอนนี้นี่ เออ แต่ เอ่ออีเปี้ยมก็โอนมาให้แล้วล่ะสองหมื่น ยังขาดอยู่แสนสาม พูดไปพูดมาก็วนมาเรื่องกุฏิเหมือนเดิมใครจะช่วยเราเนาะเออต่อไปแล้วถ้าพื้นที่ตรงนั้นมันเต็มไม่ได้ทำได้บัดเนี่ย <laughs> มันเหลืออยู่พื้นที่ไม่มากนะ เออเราก็นึกว่าสงสารเณรก็แล้วกันเนาะ เออ เดี๋ยวนี้ก็อยู่กับครูบานี่สิบสามรูปแล้ว สิบสองรูปรอบวชอีกคนหนึ่ง เห็นไหมล่ะ อู้อยู่กับเด็กได้ไม่ใช่ธรรมดานะจะบอกให้นะ สิบสองสิบสามคนเนี่ย เมื่อก่อนแค่เราเลี้ยงลูกคนเดียวก็จะเป็นโรคประสาทอยู่แล้ว แค่คนเดียวนะ ทุกวันนี้มันสิบสองสิบสามคนไปจุ่มอยู่ที่เดียว หมดจักยังเนี่ยมันแตกเซลๆอยู่เดี๋ยวก็หมอหนึ่งว่าจังหนึ่งเดี๋ยวหมอหนึ่งแกล้งผู้หนึ่งนี่หันแล้ว เดี๋ยวก็ทงเทงเดินร้องไห้มาพี่คิมแกล้งอย่างเงี้ยเอาอีกแล้ว เราก็ต้อง ทำยังไงล่ะ เดี๋ยวโฟกัสก็มาอย่างเงี้ยคนนู้นแกล้งคนนี้แกล้งกันแล้วของหายมั่ง ไฟฉายหาไม่เจอมั่ง เออแก้วน้ำหายเอาล่มลงมาแล้วไม่เอาขึ้นไปอย่างเงี้ย เห็นไหมล่ะไม่รู้อะไร โอ้ทำไมกรรมของเรามันเป็นอย่างนี้เนาะ เออ สารพัดสารเพ น้อยนักน้อยหนาที่โอ้มีความสุขเหลือเกินพระคุณเจ้าอย่างนี้ไม่มีเลย <laughs> เข้ามาในวัดเนี่ยไม่มีเลยน้อยนักน้อยหนา เออ ครอบครัวดิฉันมีความสุขมากเลยอย่างนี้แทบจะไม่มีเลย เข้ามาก็โอ้ลูกเยอะ ผัวกินเหล้าเมายาเออข้าวไม่มีกินอะไรก็ว่าไปแล้วผัวมีเมียน้อยอย่างเงี้ย เออ เมียมีผัวน้อยอย่างนี้เข้ามา ไม่รู้อะไรมั่งโอ้ลูกสอนว่ายากสอนยากหลวงพ่อมาเลี้ยงให้หน่อยอย่างเงี้ย คนไหนที่เลี้ยงง่ายๆมันก็แพงไว้ในบัดเนี่ย ไม่อยากเอามาให้หลวงพ่อ กลัวหลวงพ่อสบายคิดว่าเรากินข้าวชาวบ้านแล้วใช้มันให้คุ้มอย่างเงี้ย จริงไหม เอาจริงๆนะบางคนมันคิดอย่างนั้นจริงๆนะเอ้ยมันกินข้าวชาวบ้านไว้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ววัดเป็นสถานที่เปิดสถานที่สาธารณะ กลัวของเสียไปยัดให้หลวงพ่อดีกว่าอย่างเงี้ย <laughs> พวกนี้มันกรรมไม่จบไม่สิ้นเพราะมันปฏิเสธ ปฏิเสธกรรมที่ตัวเองทำขึ้นมามันผลักของเสียออก อยากได้แต่ของที่ตัวเองพอใจนะเห็นไหมทางโลกมันจะเป็นอย่างนั้น แต่ทางธรรมนี่ยอมรับได้แบบนี้ ยอมรับได้เพราะท่านเข้าใจเรื่องกรรมว่าเออมันไม่ใช่เหตุบังเอิญหรอก ที่เด็กคนนี้จะมาอยู่กับเรา ที่คนงี่เง่าแบบนี้มันจะมาอยู่กับเราอย่างเงี้ยมันไม่ใช่เหตุบังเอิญ <laughs> ฮะ ที่คนฉลาดแบบนี้มันจะมาอยู่กับเราอย่างนี้ก็ไม่ใช่เหตุบังเอิญอีก เพราะฉะนั้นแล้วบัดนี้ ให้เรายอมรับเนาะยอมรับแล้วก็พัฒนากรรม ไม่ใช่ว่ายอมรับแบบโง่ๆอย่างเดียวเด้บัดนี้ยอมรับแล้วต้องพัฒนากรรมด้วย เข้าใจหลักของความเป็นจริงภาวนาเพื่อให้มันเห็นตัวเอง ภาวนาฝึกสติฝึกสติไปเรื่อยเมื่อเราเข้าใจเรื่องของตัวเองแล้วมันจะเข้าใจบุคคลอื่นทันทีเลย คนอย่างนี้ก็เป็นอย่างนี้ เราก็ไม่สามารถว่าจะเอาปัญญาไปยัดเยียดให้มันได้ ไม่มีทางแน่นอน ทำให้ดู บางทีทำให้ดูเป็นร้อยรอบพันรอบมันก็มองไม่เป็น บางทีพูดร้อยรอบพันรอบแล้วก็เหมือนเดิมอย่างเนี้ยคนประเภทนี้ก็เยอะเหมือนกัน พวกปะทะปรมะก็เยอะ ฮะ พวกเหนือขึ้นมาหน่อยก็พอมีมั่งอย่างเงี้ย นี่แหละพระพุทธเจ้าพระองค์ก็เลย โอ้ทรงท้อใจอยู่หลายวันเหมือนกันนะไม่รู้จะสอนยังไง ตรัสรู้แล้วเนี่ยงง เจ้าธรรมะมาสอนคนที่ให้รู้เหมือนพระองค์มันก็เป็นสิ่งที่ยากมากเหมือนกัน แต่มันก็ยังมีคนที่ที่มีนิสัยวาสนาอยู่ เปรียบก็คือขนโคกับเขาโค คนที่จะหลุดจะพ้นนะนะ เขาเขาโคเนี่ยมีอยู่สองเขา บางทีก็โคเขาด้วนก็มีไม่มี เออ ถ้าจริงๆนะ วัวบางตัวก็ไม่มีเขา เพราะอะไรเปรียบเสมือน อ่าคือ บางบางยุคเนี่ยไม่มีคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็เปรียบเสมือนโคเขาด้วนนั่นนะมันมีแต่ ขนแต่อะไรพวกนี้นะนะไม่มีพระธรรมคำสอนไม่มี พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ ขนาดมีพระธรรมคำสอน ของพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นพระองค์นี้อยู่ก็เปรียบเสมือนเขาโคกับขนโค เขาโคแล้วก็ขนโค คนที่จะหลุดจะพ้นเปรียบเสมือนเขาโค ขนโคมันไม่รู้กี่ล้านเส้นเนาะเปรียบเทียบกันแล้วเนาะ ได้กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้เอามากินหน่อยจัน ปวดหัวแห้งขนาดเดียวนี่ เอาพักเบรกโฆษณาจะเข้าก่อนเอามาโลด เออ เฮ้ยเราบอกเอาสั่งต่ำซั่วมากินเนาะ บักพริกคือว่ามีเหรอเฮ้ย เฮ้ย คือว่าบักพริกมานำมาพริกขี้หนูไหม เออกัดบักพริกเผ็ดๆหน่อยไหม ปวดหัวแห้งขนาดเดียวนะ อืม นี่กินยาสมุนไพร กัดบักพริกจังหน่วยสองหน่วยนะ อืม เขาเฮาว่าเขาปวดหัวเขาก็บ่เชื่อเขาเลยเพราะว่าเขา กินเพื่อให้ มันมันสดชื่นขึ้นมาเพราะเรายังเดินได้อยู่เนาะปวดหัว ปวดรุนแรงด้วยมันเป็นมา น่าจะหลังเที่ยงมาเนี่ยรู้สึกว่ามันปวดปวดแรงมาก บางทีมันนอนหลับยาก แล้วก็ส่งยาไม่ให้เฮาอีกได้บัดเนี่ย ส่งมาแล้วก็ถามเฮาอีกได้บัดกินแล้วเป็นจังไดจะผู้ใดส่งมาให้แน่บัดเนี่ย กินเบิดทุกคนแล้วดอก บางทีก็ต้องแกะ แกะแล้วก็เฟี้ยงทิ้งก็มี เนี่ย มันเป็นกุศโลบายนะอันนี้คือ แล้วก็แผงวางไว้ บางทีก็กินเม็ดหนึ่งแกะออกเฟี้ยงทิ้งก็มีบางที นะอีหลีเนี่ยเขาเขาก็ว่าแบบซื่อๆเลยดิเพราะบางทีก็ต้องรักษาความรู้สึก แล้วก็แผงวางไว้เหมือนเรากินอย่างนี้นะ ถ้าเราบอกว่าเราไม่กินเนี่ยก็ยุ่งอีกบาดเนี่ยน้อยใจอีกก็ยุ่ง ให้โกหกแต่ก็ไม่ได้โกหก ไม่แกล้งมารยาไปกับโลก เพราะโลกเขาชอบแบบนี้ไง ถ้าเราไปพูดความจริงบางทีก็รับไม่ได้แต่เราจะพูดความจริงของตัวเองไง คนอื่นครูบาไม่รู้นะ บางทีเขาเอาของไปให้บางทีมันก็ไม่อร่อยนะ บางครั้งนั่นนะ ลองชิมดูน้ำดูซิอร่อยไหม โอ้แซ่บอยู่ตัวนี้ อืม บางทีเราดูด ตอนเขาอยู่เราก็ดูดดูดจูดจูดจูดขึ้น เออมันคือนั่นไปแต่นอจะพูดชิมเลยย่านเขาว่า <laughs> พอเข้าไปแล้วเอาไปเททิ้งครึ่งหนึ่งก็มี แล้วมันเหลือนิดหนึ่งเหมือนเรากินแล้วมันยุบลงไปนะเขามาเก็บแก้วไปอย่างเงี้ยเห็นไหมอันนี้เรียกว่าอะไรล่ะโกหกไหมล่ะ ก็เหมือนโกหกแต่ก็ไม่ได้โกหก เพราะทำให้ความรู้สึกเขาดี ก็ของที่เอาไปบางคนก็คิดว่าของที่ตัวเองชอบ เออก็ดีแล้วล่ะเจตนาเขาก็ดีของปานีตอย่างเงี้ย แต่บางอย่างเราก็ไม่ได้ชอบนะ เหมือนเราชอบกินตำแจ่วอย่างนี้เนาะ ชอบปิ้งปลาทูเค็มอย่างนี้นะ จะไปเอาอะไรล่ะ หูฉลามมาให้เรากินกับข้าวเหนียวอย่างนี้แล้วมันมันก็เข้ากันไม่ได้นะบางที แต่ก็เป็นสิ่งที่เขาคิดว่ามันปานี่คือสิ่งที่เขาชอบนะ เห็นไหมล่ะบางคนก็ชอบไม่เหมือนกัน อ่า เราก็ต้องแกล้งเล่นไปกับคนเห็นไหมหลวงตาท่านก็สอนให้เราอยู่กับโลกให้มันเป็น แต่ท่านไม่ได้สอนเทคนิคพวกนี้นะ ที่เราเอาเอาน้ำไปเททิ้งท่านไม่ได้สอนเรานะ <laughs> ต้องออกตัวไว้ก่อนนะนะ เออมีอะไรไม่เอฟ
ทาง YouTube ร่วมบุญสร้างกุฏิกับครูบามาครับคุณศิวนัทครับ หนึ่งหมื่นบาทครับ
สาธุเออเนี่ยนี่ใครอยู่เหลืออยู่เท่าไหร่วะ เฮ้ย เหลืออยู่ แสนสองเนาะ เออเหลืออยู่แสนสองใครจะเหมาก็ได้เนาะ เพราะจะทำกุฏิให้เณร เออ หนึ่งหมื่นเนาะ อีเปี้ยวสองหมื่นเป็นสามหมื่นแล้ว เออ เอาบาทนี่คำถามอื่นมีบ่เขาปวดหัวแห้งเขาสิบ่ไรโดดมื่อนี่ เราจะพูดเล็กๆน้อยๆไปเนาะ เออเราก็ป่วยเป็นเหมือนกันนะ เราก็มีร่างกายเหมือนกันไม่ปวดอย่างเดียวหางไม่ปวด <laughs> เออเห็นเขายิ้มเขาหวงสิคิดว่าเขาเขาบ่ป่วยได้คนนะนะเพราะว่าเขาสิบ่แสดงอาการนี้อย่างง่ายๆเพราะคนจะเกิดเป็นความกังวล เพราะคนส่วนมากก็จะฝากความรู้สึกไว้กับเราส่วนหนึ่งก็มีเนาะถ้าเราแสดงความอ่อนแอให้คนเห็นล่ะ เออ มาแสดงความอ่อนแอให้คนเห็น มันจะไปสอนคนอื่นได้ยังไงล่ะมันเนี่ย เห็นไหมล่ะนี่มาถึงอดทน เออ บอกพริกขี้หนูบ่แม่นตัวนี่ไหม ตีกินขนาดเฮาเนาะไหนไปเอาซ่อนมาเนี่ย มีบ่ <laughs> อยู่หันมีบ่อยู่กะตาหันมีบ่ซ่อนมาเนี่ย เออมาหน่อยเอามาหน่อยวันนี้เรามาทำอะไรกันวะ เฮ้ย มันปวดหัวแห้งอีหลีไหมเนี่ย ตาก็ภาพมัวไปหมด วันนี้เรามาออกรายการ อะไรฮะ รายการบอกกันไหม สแต็กแดกตับบอก <laughs> เออ ก็จะกินพริกให้ดูเนาะ เออ ฝรั่งกินก็เผ็ดเหมือนกันนะพริกนี่เนาะ ไอ้เจ๊มันกินมันก็เผ็ดเหมือนกันเนี่ย คนจีนมากินก็เผ็ดเหมือนกัน นี่แหละธรรมะมันเป็นอย่างนี้ ฝรั่งมากินมะนาวมันก็เปรี้ยวเหมือนเดิมอ่ะ เออเอามาเอามาโยนมาโลดก็ได้ อืม นี่แหละยาเนาะกินเป็นยาจะทำยังไงได้มันปวดหัวตั้งนานแล้วมันจะเป็นลมแล้วเนี่ย แค่เราเก็บอาการเฉยๆนะกลัวไม่ได้ค่ากุฏิ อืมไม่งั้นไม่ลงมาหรอกว่าจะให้ครูบาปูควบสองตำแหน่งเลย แต่นี่มันฝืนมาเฉยๆนะเราไม่เคย พูดแบบนี้นะ บ่เคยจมมาจากของป่วยหรอก บ่ปวดตาหางแต่เพราะว่าหางมันบ่มี หัวก็ปวดคือกัน แต่ว่ามันก็เป็น นั่นโดนมันจะเป็นเท่านึง อืม นี่แห้งมักย่องในเฮาก็ได้เนาะ กินให้มันสวง กินแล้วแล้วก็ปิดไล่เลยเฮาบ่ต้องเฮ็ดหยังพอเมื่อย อืม ปิดไล่พอจบ ปิดดิเรา